อ่ะคุณผู้ชมมาดูหน่อยไหมคะ เพราะวันนี้นอกจากลุ้นนายกแล้วเราขอไปลุ้นหน่อย ใครจะเป็นเศรษฐีใหม่
เออ
นิดนึงนิดนึงนิดนึงเพราะมีเลขเด็ดจากคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารค่ะ ให้ได้ลุ้นกันหลายตัวเลขเลย เพราะว่าคอหวยเขาก็แบบว่า เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ขอนิดนึง โดยเฉพาะเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณอุ๊งอิ๊ง อย่างวันเกิดค่ะ 21 สิงหา 2529 นี่มันจะครบ0ถึง9ไหมพี่โจลองดู
โอ้ มีเกือบทุกเลขอะเนี่ย
ทีมงานทำเพจมาให้เลยนะคะ คุณผู้ชม
เออ
สิงหาคือเดือน 8 ใช่ไหมปี
เออ
2529 อายุ 38 นะ คลอดลูกคนแรกวันที่ 1 พฤษภาคมปี 66 คือทีมงานเตรียมมาให้
โอ้โห นี่คุณจะเล่นละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอ อ๋อ
เพราะว่าคนดูเราก็ถามถึงไงคะ
อืมอืม
นี่ และนอกจากนี้ ถูกเสนอชื่อเป็น1ใน 3 แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะคะ
ครับ
ตอนช่วงเลือกตั้งนะแล้วก็ดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยวันที่
อืม
27 ตุลาคม 2566 ว่าที่นายกลำดับที่
อืม
31 ว่าที่นายกหญิงคนที่
ครับ
2 ต่อจากคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับตัวเลขทำนองนี้แหละมันเป็นปรากฏการณ์เราก็เลยขอนำเสนอนิดนึง
อืม อืม ฮะ ไม่มีใครเล่นเลขนายกเศรษฐาเลยเหรอ
บางคนก็พูดถึงนะ30 แล้วก็มติศาล
30 แต่30 ออกบ่อย
ใช่แล้วก็มติศาลรัฐธรรมนูญ
มติศาลน่ะ 54
5-54 อะไรแบบนี้
แล้วก็มีทำงานมา358วัน
ใช่จำนวนวันอีกอะไรแบบเนี้ย
โอ้โหเนี่ย หาไม่ได้แล้วยากแล้ว
คอหวยเขาก็หาเหตุผลอ้างมาประกอบกันแหละพี่โจเวลามีในกระเป๋าเลขอะไร ไม่บอกเดี๋ยวเลขเคลื่อน
ไม่บอก มันเคลื่อนไม่ได้หรอกมันพิมพ์อยู่แล้ว
<laughs> เอาแล้ว
นะ แต่ผมฟุกได้มาเกี่ยวกับเนี่ยอุ๊งอิ๊งเนี่ย ให้น้องตาบอดหยิบให้
เหรอแล้วตรงเลยเหรอ
ตรงเป๊ะ
ขอให้พี่โจเป็นเศรษฐีแล้วเผื่อน้องบ้าง 10%
อ่ะไหนๆมาเรื่องนี้ขออนุญาตไปต่อที่พื้นที่อื่นกันนิดนึงแล้วกันครับเพราะว่าช่วงเย็นวันนี้เราก็การเมืองก็ตามกันไป
ค่ะ ใช่
นะความหวังจะรวยแล้วก็หวังกันไป
อืม
นะฮะที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองวัดคลองน้ำดำ
ค่ะ
นี่ที่นี่ท่านเจ้าวาดเล่าให้ฟัง
อืม
ว่าวัดเนี่ยมีประตูทางเข้าตรงกับเมนเผาศพ ผู้ใหญ่ก็ทักท้วงไงเฮ้ยทำไมประตูตรงกับเมนเลยหาอะไรมาบังหน่อยดีไหมมันเป็นทางสามแพร่งด้วยอะฮะ
บางคนเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยอะไรอย่างเงี้ย
เขาเลยสร้างนี่ขึ้นมา
อ๋อ
ราหูอมจันทร์
ค่ะ
ลักษณะคล้ายๆกับพระราหูกำลังคลาย88พระจันทร์
อืม
ฐานองค์พระราหูมีลักษณะเป็นแปดเหลี่ยมเปรียบเสมือนม้า8ตัวมี12นักษัตรรอบๆราหู เขาจะสวดมนต์กันทุกวันที่15และ30ไง
ค่ะ
นะฮะช่วงเย็นๆปรากฏช่วงเย็นเมื่อวานประมาณ 6:02 น.โอ้โหชาวบ้านมากันเต็มเลย
อืม
หนึ่งในนั้นคือคุณยุพินฮะ คุณป้ายุพินวัย62แล้วแกก็เชื่อแกศรัทธาบ้านแกโดนไฟไหม้นะเจอไฟลัดวงจรเนี่ย
อ๋อ
แต่ขณะนั้นผ้ายันราหูเนี่ยที่บูชาไว้ไม่ไหม้
เอ้า
แกบอกอย่างนี้เลยบ้านฉันไฟไหม้แต่ผ้ายันไม่ไหม้แล้วฉันเนี่ยถูกหวยมาหลายงวดแล้ว
ค่ะ
เนี่ยฮะคนก็เลย มารอดูป้ายุพินจุดไอ้เขาเรียกธูปเสียงดวงอะนะฮะ
อ่า
ได้เลข 7997 นี่ได้เลขนี้ได้เลขนี้นี่เขามาลุ้นป้ายุพินกันไง
เหรอ อ๋อโผล่มาสองเลขแต่ไปกลับกันเองแบบนี้ใช่ไหม
เพื่อป้ายุพินจะนำโชคให้ไง
โอ้โอ้โอ้นี่ว่าฮือฮาแล้ว
ครับ
พาไปดูที่ชลบุรีก็ฮือฮาเหมือนกัน พี่โจขา กบมีกี่ขา
กบมี2 4ขาดิ ขาหน้าขาหลังอ่ะ
<laughs> เออสี่ขา แต่ตัวนี้มันแปลกค่ะ ทางคุณอนุวัฒน์รัตนพรเสถียรแกก็เลยโพสต์ไว้ เห็นขาที่5ไหม มี5ขามันโผล่มาตรงกลางท้องเนี่ยค่ะ5ขา ชาวบ้านก็เลยแปลกค่ะ ทุกคนแห่กันมาเลย แต่เจ้าของไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นสาวกัมพูชา ชื่อตวนซอลอน ตวนซอลอนอายุ 31 ปีเป็นแรงงานชาวกัมพูชานะคะ บอกว่าเจ้ากบแปลกนี้ แต่ตอนแรกเธอไปตลาด เธอจะซื้อกบมาแกงค่ะทำต้มยำกบเนี่ยแหละ ปรากฏว่าอ้าว ตัวนี้มันแปลกกว่าเพื่อน มันมี 5 ขา ตัดสินใจไม่ฆ่าทำซุปไม่กล้าไม่ทำแกงแล้ว ก็เลยตั้งใจจะขอเลี้ยงไว้จนมันสิ้นอายุไข และก็แอบหวังลึกๆนะคะ ว่าสักวันมันจะให้โชคใหญ่ล่ะนะ นี่ 5 ขาเลยทีเดียว เดี๋ยวออกแน่ๆงวดนี้ นักข่าวก็เลยถามตั้งใจจะซื้อเลขอะไรล่ะ ตวนซอลอน ให้ฟังเสียงตวนหน่อยไหมคะ ว่าเขาจะมองเป็นเลขอะไรอ่ะลองฟังค่ะ
แต่งวดนี้ก็หนูก็ตีเป็นเลข402จ้ะ
402
จ้ะ
อืม
จริงๆมันก็เป็นกบพิการแหละแต่ก็เชื่อไงก็ไม่ได้ว่า
เออ
ไก่เหมือนกัน
ไก่เหรอ
อันนี้มี3ขาปกติ2ขาใช่ไหม
ไก่สองขา
ผมว่ามันเป็นเรื่องของไข่ที่มันเหมือนจะเป็นแฝดแล้วมันไม่สมบูรณ์ไง
อ๋อ
นี่เรามองวิทยาศาสตร์เลยนะ
จ้า
แต่คนเชื่อคือไม่มีปัญหานะฮะไอ้ขาสามมันโผล่มาจากก้นแถวๆก้นเห็นไหม
โอ้
บั้นท้ายเนี่ยเห็นไหม
บั้นท้าย
ปรากฏว่าเขาบอกเขาเลี้ยงแล้วมันมีโชคมาหาเขาอะ งานเข้าตลอดเลยอ่ะเหมือนกับงานจริงๆนะไม่ใช่ปัญหานะได้เงินจากงาน
งานชุก
เขาเรียกควักเงินมาให้ครับนี่เป็นอู่ซ่อมรถอยู่ที่ชลบุรีนะครับเจ้าของชื่อว่าคุณพัฒนะ โคตมังเนี่ย นะฮะเป็นเจ้าของไก่เจ้าของบ้านก็เลยเอามาโชว์เลย ชื่อว่าเจ้าสาม
อ๋อ
นี่เพศผู้นะ
สามขาไงนะเออ
เขาเรียกเจ้าสามนะครับแล้วบอกว่ามันเจอมันผิดปกติตั้งแต่มันตัวเล็กๆแล้วอายุสัปดาห์เดียวเอ๊ะทำไมมีขาโผล่มาที่ก้น นี่ แล้วก็เข้าไปดูเนี่ยแต่มันสุขภาพมันแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะเขาก็เลี้ยงดูเป็นอย่างดีนะครับลักษณะที่เขาเชื่อว่าให้โชคคืออะไรมันเหมือนกับควักอะ
อ๋อกวักเงินกวักทอง
ควักเงินควักทองควักโชคลาภ
ควักเงินควักทอง
เพราะนิ้วมันเข้าหาตัวไงนี่เห็นไหม
อ๋อ
เล็บมันเนี่ยนิ้วมันเนี่ย ขาไก่เนี่ยมันเข้าหาตัว ลูกค้ามาก็เอามาสนใจอ่ะมาซ่อมรถปุ๊บก็ถ่ายรูปนะครับ ไม่นานมีคนมาขอซื้อด้วย
เออ
100,000คุณ
ขายไหมคะ
ไม่ขายเนี่ยฮะ
โอ้โห
ผูกพันด้วยแล้วก็
100,000
งานก็ชุกขนาดนี้ขายได้ยังไงนะฮะ
คิดถึงต้มซุปเปอร์ตีนไก่เลย
ปุ้ย
ได้ต้อง3ขา ต้มเปื่อยๆหน่อยนะขอโทษขอโทษขอโทษพี่พัฒนะนะ
แซวเล่นแซวเล่น
แซวเล่นขยับมาสุโขทัยหน่อยนี่ก็คือฮากันคุณผู้ชมปกติเนี่ยเขาบอกว่าต้นกล้วยออกปลีเนี่ยนะคะมันจะออกข้างลำต้นใช่ไหมแต่เนี่ยค่ะต้นนี้ปลีมันออกบนยอดแล้วรูปร่างแปลกประหลาดคล้ายกับดอกบัว
อืม
เห็นไหมนี่ค่ะพี่เจ้าของนะคะก็เลยพาชาวบ้านมาดูคือคุณสำอางอารีอายุ50
อืม
ปีอยู่บ้านเลขที่ 40/4 หมู่ 4 ตำบลตาลเตี้ยอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยเขาบอกว่าเนี่ยต้นนี้นะเลี้ยงมาได้2 ปีแล้วปลูกมา2 ปีแล้วค่ะลำต้นมันก็สูงขึ้นเรื่อยๆจนตอนนี้2 เมตรด้านบนยอดเนี่ยนะคะลำต้นเนี่ยมีปลีกล้วยหอมทองเนี่ยมันโผล่ออกมาแล้วมันกระจุกอยู่บนยอด1ปลีแล้วผลของกล้วยหอมทองนับได้1
อืม
2 3 4 5 5 หวี
ครับ
แต่ที่สะดุดตาคือมันคล้ายดอกบัวสวยงามมากๆนี่แล้วก็ถามว่า เสี่ยงโชคไหมพี่ก็บอกเอาก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ไม่รู้พี่ไม่เห็นแต่ชาวบ้าน
อืม
มาตั้งใจจะขอโชคขอลาภจากต้นกล้วยหอมทองนี้นะคะ
ครับ
ถามว่าได้เลขอะไรชาวบ้านเขาบอกว่าดูแล้วต้นกล้วยเนี่ยสูง2 เมตรและบนยอด
อืม
มีกล้วยมี1ปลีออกลูกมาอีก5เขาก็เลยน่า215แน่ๆ
ครับ